แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเค เสร็จละ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Bad Time Trio เราจะอยู่กันเปิดไหนดีทุกคน เอา H L H T Infinite เลย คุณผู้ชมอยากให้ผมเลือกไหนอันนี้ อันนี้อันนี้ผมนับ1 ถึง 10แล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้นะครับอันนี้ ไปเริ่ม ผมเริ่มตั้งแต่ฝั่งนั้นถึงฝั่งนี้เลย เลือด infinite โหดปะล่ะ <laughs> ขี้โกงมากเลย ผมให้มาลองเล่นดูเฉยๆนะ มันเป็นเกมในเว็บนะครับนี่ไม่ต้องสนใจตรงนี้ นี่คือชื่อเกมชื่อเว็บ อย่าเลือกไม่ทันเลยยังไม่ได้เลือก ขึ้นเป็ดแล้วไง เล่นยาก ไม่ยากอะในโทรศัพท์อะ โทรศัพท์เล่นยากมากแล้วผมลืมปิดเสียงทุกคน เล่นเกมงูหรือไงวะเนี่ย ทำไมกัตเตอร์บัตเตอร์มันเหมือนของ ความรัก ดิบบิลิฟความรักเหลือเกินเลย ผมรู้สึกอย่างนั้นได้เลยนะ โดดยากอะ เล่นในโทรศัพท์กระโดดยากมากเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยกระโดดไม่ไปอะ เดินยากจริงๆ อยู่ตรงกลางรอดใช่ไหม คิดว่ารอดตรงกลาง นี่เด้อ กระจอกว่ะ กระจอก <laughs> มันจะยากไปไหนวะเนี้ย หลบไม่ทันอีกอ้อยตูดเอ้ย เหมียว เหมียว คือต้องร้องเหมียวเหมียว เหมียว เหมียว เกือบหลบไม่ทันแล้วล่ะ คือผมตะโกนจนตอนนี้เสียงเปลี่ยนเหมือนเด็กแล้วอะ โอ้ ตะโกนจนตอนนี้เสียงกลายเป็นเด็กแล้วอะตอนนี้ทุกคน อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวแล้วนะไม่ได้ ไม่ขอคู่กลับมา ตื้อหรือ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบชึบชึบชึบห้ามปล่อยนะถ้าปล่อยก็คือมันจะเริ่มที่เดิม เหมือนเล่นเกมงูทุกคนหัวเด็กจอม โอ้ยไปกดอะไรวะเนี้ย เอาเฮ้ยปุ่มหายเฉย มาละปุ่มมาละ เล่นเกมงูอยู่ทุกคน ก็คือห้ามโดนกำแพงนะ มันจะเริ่มใหม่ จะยากไปไหนวะเนี่ย เก็บเฟสสองว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเฟสสองเฉย ปุ่มหายไอ้ตูดเอ้ย ปุ่มหายแล้วมันทำให้ผมเล่นไม่ได้ ตั้งใจปะเนี่ย อะไรวะกูเดินแล้วเว้ย เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะฮะ ไอ้กากเอ้ย ฝันได้ยังวะ จบแล้ว แค่นี้เอง ทุกคนครับหมดแล้วครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ชอบก็ลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ ตอนนี้เสียง คือแบบ พูดจะตอนนี้เสียงเป็นเด็ก โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Goodbye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่แทงฟอร์